จ้าวขาพาแซ่บ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาทำชูครีมกันค่ะ อร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับน้องเจ้าขาแล้วค่ะกับเจ้าขาพาแซ่บค่ะ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้พาเพื่อนๆไปชิมอะไรนะ แต่วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาทำชูครีมกันค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยนะคะ คือจริงๆเนี่ยชูครีมเขาเนี่ยต้องมีไส้ด้วยใช่ไหมคะ มันไม่ได้มีแค่ตัวแป้งแต่อย่างเดียว นี่นะคะก็คือแป้งเราทำไปสำเร็จเรียบร้อย ส่วนตัวไส้นะคะ เราก็แช่เย็นอยู่นะ มันจะได้เย็นๆสดชื่นค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือตัวถุงบีบนะคะ เราจะใส่หัวไว้เลยนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไว้เพื่อให้ว่ามันไม่ต้องมานั่งแหวกเงี้ย เหมาะกับการทำคนเดียวเงี้ยจะสะดวกกว่านะคะ นั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นั้นเรามาเริ่มเอา แป้งชูครีมใส่ถุงก่อนเลยนะคะ ถุงบีบ โอเค เราก็จะตักประมาณ 3 นะคะ ชุบ โอเค จากนี้นะคะเราก็ดึงลงมาให้ตัวครีมนะคะ ตัวแป้งมันหลดลงมาหน่อย แล้วก็ นั้นเดี๋ยวเรามาตัดหัวตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีรูบีบครีมนะ แป๊บนึงนะ เราก็จะตัดนะคะให้หัวของตัวที่บีบเนี่ยมันออกมาอย่างนี้เพื่อให้ว่ามันจะได้เกิดลายนะคะ แล้วก็ดันตัวครีมลงมา อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวมาเริ่มบีบกันค่ะ งั้นเรามาลองบีบกันนะ ไปดูกันเถอะว่าจะรอดไหม นี่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย สวยมาก <laughs> ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละ เราต้องมีความมั่นใจ <laughs> แล้วก็บีบแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดนะคะ ก็เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะว่าตัวชูครีมของเราเนี่ย คือมันจะมีแหลมๆเนื่องจากเราบีบใช่ไหมคะก็คือเราต้องใช้ถุงมือนะเราเอาแค่ตรงนิ้วชี้พอนะคะแล้วเราจะจุ่มน้ำแล้วก็เอามาแตะๆเพื่อให้เขาไม่นูนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแตะกันเลยก็คือพูดง่ายๆนะคะก็คือเราจะเอาไปแตะเพื่อลบเหลี่ยมของชูครีมนั่นเองก็นี่นะคะแค่นี้เราก็แตะเขาเบาๆให้เขาไม่มีความเป็นเหลี่ยมๆของเขานะ งั้นเรามาเริ่มฉีดกันนะคะอันนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นก็คือน้ำเปล่านี่แหละแล้วก็ใส่ขวดเราจะทำให้ตัวชูครีมของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะไม่แห้งจนเกินไป โอเค
14 minutes later 40 นาทีผ่านไป
นี่ค่ะเพื่อนๆน่ากินมากลูกโตเวล่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็รอให้มันเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะมาใส่ไส้กันนะคะ นี่นะคะก็คือชูครีมที่น้องเจ้าขาอบเสร็จแล้วเพื่อนๆดูสิมันใหญ่มากๆแทบจะเท่ามือของน้องเจ้าขาแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะว่ามันได้หรือยังก็คือดูจากสีนะสีจะมีความเป็นน้ำตาลนะคะแล้วก็มีเนื้อเข้มๆนิดๆด้านใต้นะคะจะเป็นแบบนี้นะมันจะมีความกวงๆนะเดี๋ยวเราจะบีบไส้ลงไปในนี้กันนะคะ ไส้เราจะใส่เยอะๆเลยนะ ไส้ก็จะแน่นแบบนี้เลยนะคะ แต่สำหรับน้องเจ้าขาต้องใส่เพิ่มเข้าไปอีกค่ะ นี่ล้นๆเลย จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยกระดาษนะเดี๋ยวเอานี่วางตรงนี้ก่อน เราจะใส่ถ้วยกระดาษนะเพื่อความสวยงาม นี่นะคะ นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของชูครีมของน้องเจ้าขาค่ะซึ่งชูครีมของน้องเจ้าขานะคะก็คือจะกรอบนอกนุ่มในนะคะกรอบแบบกวงๆนะแล้วก็ใส่ไส้เยอะๆถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบทานหวานเนี่ยก็โรยไอซิ่งด้านบนก็ได้นะ อร่อย